ว่างเปล่ามาก สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ ก็โบกมือทักทายด้วยนะฮะ ใช่ไม่ไม่ได้มาดึกแต่ว่า เออมาร์กหน้าอยู่ก็เลย รอรอมาร์กแห้งก็เลย รอมาร์กแห้งก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมา มาไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็ไป ล้างหน้า สวัสดีครับก็ ก็ เป็นโอกาสคุยตอนนี้เลยแล้วกัน สวัสดีครับพี่ฟอร์มอด้วยฮะ พี่บิวพี่ต่างๆฮะก็ อาจจะพูดเบาไปนิดนึง สวัสดีครับพี่เก่งยังไม่ได้กินอาหารเหนือฝีมือพี่เก่งเลย วันนี้ก็ มาดึก เป็นโอกาสคุยนะใช่ครับเป็นโอกาสคุยเพราะว่า ตอนเช้านอนอยู่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้คุยหรือว่าต่างๆมาหน้าเข้มข้นอะไรมี บางที่ไม่ดำใช่ที่บางที่ไม่ดำก็เพราะว่ามันหมด เพราะว่าเอาไปลงตรง ไปลงตรงนี้นี่แล้วก็นี่เยอะไปหน่อย ได้พี่เก่งเดี๋ยวจะไปกิน รอออเดอร์หมดก่อน ใช่พูดมากไม่ใช่พูดมากไม่ได้ สวัสดีพี่แบม เป็นไงบ้างจ้าช่วงนี้ช่วงนี้นอน สวัสดีพี่วายุฮะ ยิ้มเยอะไม่ได้ สวัสดีพี่เจด้าสวัสดีพี่พลอยฮะ พี่ว่ายิมต้องนอน ใช่อิมจะนอนแล้วแต่ว่าช่วงนี้เพิ่งไปวัดสันมาก็เลย ก็เลยต้องมาร์กหน้าก่อน วันนี้ไปเที่ยวไหนบ้างวันนี้ไป บิ๊กซีแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ไปวัดสันแล้วก็เอารถไปล้าง ใช่ มาเที่ยงคืนใช่ครับวันนี้มาดึก เพราะว่าเพิ่งดูซีรีส์ จบไปนิดนึง ทำไมไม่ทาตรงคิ้วอ่ะ มันก็เจ็บดิพี่แบม อืม เนี่ยคนเรามัน มันอันนี้ไง ชิมเคยนิดนึงคือ ละลายอะร้อนใช่ร้อนมากๆต่างจังหวัดที่อื่นคือร้อน ร้อนมากกว่าในกรุงเทพอีก ใช่ยิมเล็มด้านข้างไง เล็ม แล้วก็เล็ม ตอนแรกจะไป ตอนแรกจะสั่ง สั่งแบตแบตเตอรี่น่ะจะสั่งมาแล้วแต่ว่าใจร้อนก็เลยเพราะถ้าเกิดสั่งวันนี้มันก็จะไม่ได้วันนี้ก็เลยใช้กรรไกรตัด อ่าเล่าออกให้ดู ยิมเพิ่งมาร์กไปเองน่าจะยิมดูเรื่อง เรื่องเชียร์ลีดเดอร์ ยิมเพิ่งดูเชียร์ลีดเดอร์คนเรามัน อันนี้อันนี้คืออะไรคนนี้จะ อืม พี่แบมกำลังจะทำให้ยิมยิ้ม ถ้ายิมยิ้มคือมันจะ มันจะแตกหมดเลย ก็ มันก็เจ็บดิพี่แบมพี่แบม ใช่ไหมพี่แบมอยากแกล้งน้อง อืมมีคนคอยปกป้อง ใช่ยิมไม่ทันคิดเลย คิดทันคิดแต่ว่าคิดไม่ออก มาร์กนะ มาร์กของอะไรไม่รู้ฮะเพิ่งเพิ่งไปลองมารู้สึกว่า มันก็โอเคก็ดีมันเหมือนมีแบบ แบบ มีเพชรเพชรอยู่ด้วย ใช่ นี่มีคนปกป้อง เอาพี่แบมหายแล้วไหมพี่แบมกลัวทุกคนแล้ว คิดไม่ออกก็คือคิดไม่ทันจ้า ใช่ยิมเป็นคนช้า เวลาคนเถียงหรือว่าพูดอะไรยิมก็ ไม่สามารถแทรกทันได้ ฮัลโหล มันช่วยอะไรแนะนำหน่อย มันช่วยอะไรก็ไม่รู้ยิม ไม่รู้มันช่วยอะไรก็ไม่รู้ช่วย เอ่ออะไรอะ ช่วยอะไรไม่รู้แต่รู้ว่ารู้ว่าอยากลองก็เลยเอามาลอง ใช่ยิมเถียงไม่ทันเลยเวลาเวลามีคนเถียงกันหรือว่าอะไรอะจะเป็นคนที่เถียงไม่ทัน มาต้องเข้าแล้วนะใช่มาต้องเข้าแล้วเพราะตัวนี้ดีมากๆดูผิวสัมผัสมีเป็นเพชรๆด้วย อืม อย่าแซวเรื่องอ้วน ยิมคิดว่ายิมอ้วนขึ้นนะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตอน มันเป็นตอนกลางคืนอะไรก็เลยแบบ หน้าอาจจะแบบไม่ได้แบบอันนี้ขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงแบบเช้าๆอะไร น่าจะแบบ อืมน่าจะอ้วนขึ้น ใช่ยิมเถียงไม่ทันเลย อยู่ด้วยกันคือเถียงไม่ทันจริง เนี่ยมันจะหัวร้อนอ่ะแต่ว่า กันไว้ แต่มือไว้น่าจะ ใครก็ ก็เราพูดไม่ทันไงก็ต้องใช้ไหวพริบในการใช้มือแทน ใช่เห็นไหม มีคนตอบถูกด้วย แบบจิม จำชื่อไม่ได้ ตีเก่งฟิลเตอร์มันแบบมัน ใช่ยิมตีเก่งเถียงไม่ทันแต่เวลากินใช่เวลากินก็คือไม่พูดไงก็เลยต้องกินก่อน วันนี้ได้กินขนมก่อนนอนนะวันนี้ตั้งใจที่ไม่กินขนมวันนี้เพิ่งซื้อเอ่อผลไม้มากินตอนเย็นแล้วก็กินนม แต่ครีมกันแหวนนะใช่ก็คิดอยู่ว่านี่ขนาดอยู่แต่ในห้องนะยังคิดว่าตัวเองดำเลย ใช่ เพราะว่าวันนี้ซื้ออะไรวะซื้อตัวที่มันทำให้นอนหลับ ง่ายขึ้นแล้วก็ตื่นได้แบบดูเฟรชขึ้นมาแล้วมาเตรียมไว้ในตู้เย็นเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะตื่นไปทำอะไรสักอย่าง ใช่ดำก็ดำ จริงนะดำจริงนะ พี่แบมก็ดำ ปกตินอนกี่โมง ช่วงช่วงโควิดน่ะนอนดึกมากแบบตีสามแน่นอนตีสามบางวันก็แบบนอนเที่ยงคืนแต่ว่ากว่าจะนอนหลับกว่ามันแบบมันคิดอะไรก็ไม่รู้กว่าจะนอนหลับก็แบบตีสามอะไรเงี้ย ก็เลยต้องซื้อตัวที่ทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นมา ยิมเพิ่งไปซื้อขนมมาเพราะว่าแต่ซื้อทีเยอะๆไม่ได้เพราะว่าถ้าซื้อทีเยอะๆเนี่ยมันจะหมดไว ก็เลยซื้อมาทีแล้วแบบไม่เยอะมากเพราะว่าเวลากินกินเสร็จแล้วมันก็จะแบบมันก็จะกินต่อ ใช่มันจะทำให้เราแบบอยากกินต่อก็เลยซื้อมานิดนึง มันจะทำให้เราแบบ ไม่อยากกินของไม่อยากกินขนมมากขึ้น หนีห่าวเอ้ยใช่ปะวะใช่ พี่ยังแนะนำซีรีส์นะ แนะนำซีรีส์เรื่อง มีเรื่อง เรื่องอะไรวะทำไม ไม่รู้เหมือนกัน วันนั้นเพิ่งดูเรื่องนั้นไป อืม เรื่องอะไรไม่รู้ จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ต่อเน็ตด้วย ใช่พี่แบงค์ไม่ได้เห็นยิมคนเดิมแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เจอพี่แบงค์นานมากๆ อืม อ้าวทุกคนหายไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีคุยคนคนคุยกับเรา เห็นนะพี่อินดีพี่อินดีดูอยู่พี่อินดีมาคุยด้วยอะไร ดูก่อนมีใครคุยด้วยบ้าง ไม่มีแล้ว หมด เนื้อเรื่องก็คือที่มันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของ Netflix แต่ว่า มันเพิ่งเข้าอันนั้นมันเพิ่งเข้า พี่เอก็ไม่ได้เจอยิมนะใช่ยิมพี่แนะนำ ไม่รู้ว่ายิมดูไปแล้วหรือยัง ส่วนมากก็ดู เรื่องที่อยากดู ให้ยิมซื้ออะไรมากินมันช่วยให้นอนง่ายขึ้นจะไหมแน่นอนใช่ตัวนั้นมันช่วยให้นอนง่ายขึ้นแต่ว่า จำไม่ได้มันคืออะไร ช่วงนี้เหงาฮะแล้วก็ กำลังหาอะไรทำ เพราะว่าก็เริ่มเตรียมตัว ต่างๆเพราะว่า โควิดก็เริ่มมีคนติดน้อยลง เราก็ต้องรีบเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลา ตัดผมเองก็ดีครับถ้ามีแบตเตอรี่ก็ก็คงดี แต่ว่าข้างหลังมันยาวมาก ยาวแบบ ข้างหลังพยายามตัดแล้วแต่ไม่กล้าตัดถ้าตัดก็คือ ถ้าตัดก็คือต้องต้องไปให้ร้านตัดก็คือออกไปข้างนอกไม่ได้แต่ว่าตัดตรงแถวๆนี้ แบบอ่อนๆไม่มี ก็คิดถึงทุกคนนะฮะแล้วก็คิดถึงคนที่อยู่ ไกลๆด้วยฮะ ก็พาความคิดถึงนี้ไปในนี้ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็คนที่ไม่ได้เข้ามาดูนะฮะ ใช่ หูไม่หนีบเพราะว่าตอนแรกมันยาวมาประมาณนี้แหละ ก็เลยต้องตัดตรงนี้ออก ให้มันโล่งขึ้นโล่งขึ้นตึ๊ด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  ยิ้มให้ปั่นไม่เจอนานจนลืมหน้าแล้วอะไร เอ้า ใช่ตอนแรก ยิมปลดล็อกหน้าจอก็ไม่ได้เพราะมันจำหน้าไม่ได้ แล้วก็แล้วก็แล้วก็เออ ใช่พี่แบมก็เหงาใช่ไหม เดี๋ยวต้องชวนพี่แบมไปที่ไหนสักที่ละ วันนั้นก็ไม่มาบ้านพี่หลิว มัวแต่ไปอะไรอะทำอะไรสักอย่างนี่แหละกับใครไม่รู้ มีคนเล่าให้ฟัง แถว เดอะสตรีทมั้ง ถ้าจำไม่ผิด พี่แบมมีความลับเยอะมากแล้วก็ยิมก็แอบรู้มานิดหนึ่งบ้างๆคิดว่า save แล้วนะ ได้ยิม save ไป หนึ่งคืน ใช่ไม่ได้พูดเก่งขึ้นแต่ว่า แต่ว่า อยู่คนเดียว สงสารโทรศัพท์ปวดร้องมาใช่โทรศัพท์ลืมหน้าลืมตาหมดแล้ว ให้ทุกคน ทายไลน์นี้มีก็กี่คำ ก็ถ้า ใครจะรู้คำตอบว่ามีก็กี่คำ หนูอย่าปั่น ไม่ปั่นพี่แบมยิมเริ่มรู้เยอะเกี่ยวกับพี่แบมแล้ว อืม เริ่มแห้งแล้ว ไม่มีพี่แบมไม่มี หลังจากนี้ไม่มีแน่นอน หนีห่าวซื้อชื่อฟ้าเหลือมา แล้วก็จำได้แค่นี้แหละสองคำ นับก็นับไม่หมดใช่นับไม่หมดหรอก รอบมา มัน ไม่ได้มันยังเหลือนิดหนึ่ง คนที่ยิมรู้จักจากเขามาอีกทีนั่นน่ะตัวดีตัวปั่นเลยไม่ใช่อันนี้ยิมแอบฟังมายิมไม่ได้ถามด้วยเขาก็ไม่ได้บอกด้วย แอบได้ยินมาเฉยๆแอบได้ยินเขาคุยกัน สมเป็นยิมถามเรื่องกิน ใช่ขนมหมดแล้วไม่มีขนมเลย แต่ช่วงนี้พยายามจะไม่กินเยอะแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวอ้วน เป็นเรื่องเป็นราวว่า เอ้าก็พูดความจริงก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้ว ไม่ได้เหมือนพี่แบม พูดอะไรก็ไม่รู้ พรุ่งนี้กินอะไรดียิมช่วยคิดนะ กิน ข้าวผัดใส่ไข่ครับ เพราะว่ามันทำง่าย ดีต่อการเร่งรีบเวลา ใช่ไหมนะยี่ห้ออะไรดูหน่อยได้ไหม ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าจะมาให้ดูแล้วกัน ของกบมืดละของกับเล็กไป นี่ <coughs> ว่างก็ได้ พอดีว่าง แป๊บนะ นี่มันคืออันนี้มันคือของอันนี้ ใช่มันคือตัวนี้ เพิ่งเพิ่งลองเพิ่งลองซื้อมาใช้ แล้วก็ ไอตัวนี้ นี่ เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบเป็นน้ำ ที่มันทำให้นอนนอนหลับได้ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะกิน เพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่น ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ จะมาตั้งต่อ เริ่มดึกแล้ว เริ่มใกล้ถึงเวลานอนแล้ว ใช่ ตาเจียห่าว หว่อหมิงจือ ยิม ลองพูดนะ ตาเจียห่าว หว่อเจียว ยิม สวัสดีครับ ผมเป็นคนเมือง เป็นคนบ้านโฮง <laughs> บ้านโฮงนี่พี่แบมเนี่ย คนอะไรอยู่บ้านอยู่ไกลๆ พรุ่งนี้ทำอะไร ฮ่า พรุ่งนี้ทำ ยิมก็ไม่รู้นะว่าพรุ่งนี้ยิมจะกินอะไร แต่รู้ว่าเริ่มเบื่ออาหารที่ทำกินแล้ว เพราะว่า ใช่ พูดจีนไม่ได้ ช่วยแปลแล้วก็ ใบ้เป็นคำมันนิดนึงก็ได้ ตัดผมเองล่ะ ใช่ ก็คนเรามันตัดผมมาตั้งแต่ ไปให้ร้านตัดมา ตั้งเยอะแยะ เราก็จะต้อง จำฝีมือของร้านแต่ละร้านมาแล้วเราก็ต้องมาตัดเอง แต่ที่ตัดไม่ได้ก็คือตัดข้างหลังไม่ได้ แต่ทั้งหมด ทั้งหัวคือตัดได้ แต่ว่า ไม่อยากเอาออกเยอะ ก็เลยตัดแค่ด้านข้าง เพราะเดี๋ยวอาจจะต้องไปตัดผมอีกรอบนึงอยู่ ทำอาหารเก่งไหม ไม่รู้ว่าทำเก่งไหม ก็ น่าจะไม่เก่ง น่าจะทำไม่เก่ง แต่ว่า แต่ว่าก็ก็ทำอาหารนะ แต่ว่า แต่ส่วนมากจะซื้อเป็นแบบสำเร็จมาแล้วก็เอามาปรุงเอง ใช่ ช่วงนี้ไม่ได้กลับจีนพอดี ใช่ ช่วงนี้กลับจีนไม่ได้ รักพี่ยิ้มจังเลยค่ะ ใช่ มี ต้อง ต้องบอกว่ารักพี่ยิมนะ ถ้าบอกว่ารักพี่ยิมนี่ก็คือ ก็คือไม่ใช่คนนี้นะ เมื่อไหร่จะนอนคะ เอ่อ น่าจะเที่ยงคืน เที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืนปุ๊บก็ดีดนิ้วปุ๊บ ปึ๊ก ก็นอนเลย ใช่ แล้วพอหกโมงเจ็ดโมงก็ดีดนิ้วปุ๊บ แล้วก็ตื่นเลย อ่า นี่ทำเป็นประจำ ก็ ข้าวผัดไข่ครับ ใช่ ทำข้าวผัดไข่ เพราะว่ามันทำง่าย แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร อันอื่นยาก แล้วก็ขี้เกียจล้างจานด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะข้าวผัดไข่ก็คือใส่ไข่ ใส่ข้าว ถ้าเป็นข้าวไข่เจียวใช่ไหม ถ้าข้าวไข่เจียวก็ต้องตอกไข่ แล้วไปใส่ถ้วยแล้วก็ตี ใช่ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ ก็เลยต้องข้าวผัดไข่ ก็เลยใส่ไข่ แล้วก็ใส่ข้าว แล้วก็มีซอสข้าวผัด แล้วก็ใส่ซอสข้าวผัด แล้วก็ทำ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  แล้วก็กิน ใช่ เอ้าพี่แบบไม่รู้ เดี๋ยวนี้เขาถึง ยุคอนาคตใช่ยุคอนาคตเราอาจจะเป็นแนวอารมณ์ประมาณนี้ หรือว่าพี่แบมฟังไม่ทัน วันนี้ทำเมนูอะไรโชว์เลย พรุ่งนี้ยิมว่าน่าจะสั่งมาเพราะว่า ยิมทำเมนูอันเนี้ย กินติดต่อกันมาหลายวันแล้ว ใช่ยิมขี้เกียจล้างจานมากๆ ไม่ มันไม่น่ากินมากๆแต่ว่า แต่ว่ามันทำให้หายหิวได้ แล้วก็ไปกินขนมอร่อยๆแทน ยิมเป็นกัปตันอเมริกา มีแต่ข้าวกับไข่ใช่ยิมกินง่ายมากเห็นไหมยิมเป็นคนแบบ เลี้ยงง่ายมากๆแต่เดี๋ยวกัน อืมนี้ไม่แห้งเลย แล้วตรงนี้ไม่แห้ง ง่ายแล้ว ใช่ยิมเป็นคนเลี้ยงง่าย มีใครสนใจ รับยิมไปเลี้ยงบ้างฮะ ตึนตึนตึน ไม่ได้ ถ้าเกิดเราล้างหน้าทุกคนก็จะจำเราได้ ไม่ใช่หรอกมี มีสิวขึ้นตรงนี้หนึ่ง แล้วก็มีเม็ดเล็กๆตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่ง ใช่หน้าผากแห้ง แล้วเดี๋ยวก็มาร์กหน้านอนต่อ จริงเหรอพี่บิว พี่บิวเลี้ยงไหวเหรอ เลี้ยงง่ายจริงเหรอ ใช่พี่เตยไม่รู้แล้วพี่เตยอยู่เชียงใหม่ไปเลย พี่นายไม่รับ พี่ยิมจะแย่งขนมน้องคชากินใช่ แย่งของเล่นน้องคชาเล่นด้วย เอ็นดู เอ็นดูแฟนจีนแปลไทยแล้วส่งมาใช่มีอยู่คนหนึ่ง ใช่ไหม ที่ยิมอ่านเมื่อกี้ นี่ไง หน้ากากแห้ง ใช่ยิมเข้าใจอยู่ พี่หนึ่ง ช่วยยิมด้วย คงไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแล้วสรุปคือมาร์กหน้า ผิดผิวใช่ไหม ปิดสิว ไม่เพราะว่ายิมไม่ได้ ก็คือว่าความจริงจะซื้อพวกมาร์กหน้าหรือว่าอะไรเนี่ยตุนไว้ในตู้เย็นแต่ว่ามันหมดแล้วแล้วก็คิดว่า วัตสันปิดก็เลยไม่ได้ไปซื้อแล้วพอ รู้ว่าวัดวัตสันบางที่เปิดก็เลยไปซื้อวันนี้ก็เลยซื้อมาแล้วเพิ่งได้มาร์กเพราะว่าทุกทีก็จะมาร์กหน้าประจำอยู่แล้ว จะเที่ยงคืนแล้วทุกคน ก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวมันจะไปแล้วนะฮะ ใช่ แล้วก็ตอนนี้มาร์กหน้าก็แห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เข้าไปล้างหน้าทาครีม แล้วมาร์กหน้า แล้วก็ ปิดตา แล้วก็เฮ้ยดูซีรีส์ก่อนดูซีรีส์อีกหนึ่งตอนแล้วก็ ปิดตาเอ้ยกินยา กินยาก่อนแล้วก็ปิดตาแล้วก็นอนปลุกนาฬิกาด้วย บ๊ายบายพี่ฟอร์มอคิดถึงเพื่อนจังใช่เราคิดถึงเหมือนกันเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้เจอกันเลยหนึ่งเทอม พูดอิงไปก่อนนะยิม good night good night เคยจดภาษาจีนไว้นะแต่ว่า มันสมุดหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ต้องเลยพี่เตยพี่เตย มาไลฟ์ทำอาหารครั้งหน้า ก็ถือถือหนึ่งหนึ่งมือถือกล้องแล้วอีกมือก็ ก็ทำอาหาร ฝันถึงพี่ๆด้วย ไม่พี่ๆต้องมาเข้าฝันถึงยิมหรือว่าให้ยิมไปเข้าฝันถึงทุกคน ถ้าดูซีรีส์คือไม่ได้นอนแน่นอนเพราะว่ายิมเพิ่งดูผ่านมาแล้วห้าตอนแต่ว่า แต่ว่าบอกกับตัวเองไว้ว่าจะดูอีกแค่ตอนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วน่าจะนอนประมาณตีหนึ่งอะตีหนึ่งตื่นเช้าหน่อย ตีหนึ่งครึ่ง ใช่ตั้งนาฬิกาใช่ครับตั้งนาฬิกา หวานอัน คืออะไรพี่เตย ยิมเข้าฝันใช่ยิมดูซีรีส์เรื่องอะไร เรื่องเชียร์ลีดเดอร์ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร พรุ่งนี้ไม่มีเรียนฮะแล้วก็ส่งงานครบเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโล่งมากๆเพราะว่าส่งงานเสร็จเรียบร้อยทำ Final Project เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอดูเกรดเท่านั้นเอง แต่รู้สึกว่าเทอมนี้น่าจะได้แบบน้อยมากๆก็ก็น้อยกว่าเทอมที่แล้ว ยิมให้พี่เข้าไป ฝันมันจะแปลกๆนะ ใช่ก็แต่ละคนเข้ามาปุ๊บแต่ละคนเข้ามาปุ๊บเข้าทางนี้ตึ๊บเข้าทางนี้ปุ๊บเข้ามาทางนี้ปุ๊บไปทาง มันก็แบบ รู้สึกว่าแปลกๆนี่ฝันถึงยิมอะไรฝันถึงยิมบ่อย ได้ฝันไม่เคยทักเลยงอน ใช่เพราะว่าพี่เตยไม่ทักก่อนยิมก็เลย ไม่รู้จะทักทำไม พูดภาษาอังกฤษ หวานอันคือฝันดีอ๋อ หวานอันเอ่อหวอ หวออะไรดี หวอไอ้นี่ <laughs> ก็ หวานอัน แล้วก็อะไรอีก แล้วก็เชี่ยเชี่ยอืมอันนี้แหละ ไม่ค่อยอัพไอจีเลยใช่เพราะว่า มัวแต่นอนอยู่ ก็เลยไม่ได้ วนลูป อยู่ใน อันนี้มากเลย ได้ได้ ถ้าเจอโอเค ทำไมพี่ต้องขำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใช่พี่ฟมอก็ต้องขำอยู่แล้ว เพราะพี่ฟมอต้อง ต้องขำถ้าพี่ฟมอไม่ขำก็คือ ไม่ใช่พี่ฟมอแล้วแหละ เฮ้ยใครพิมพ์อะไรมา วอไอ นี ดูจบแล้วรีบนอน ครับ ใจเจียน ใจเจียนนะทุกคน ใช่ยิมจะไปจริงๆนะในในเนี่ย เอ่อ บอกลายังไงดี ใช่ ก็ ฝันดีนะครับทุกคนก็ ไว้ สวัสดีโอปอนี่จะกำลังจะไปพอดีแล้วเนี่ย แสดงว่าเข้ามาช้านอนดึกมาเนี่ยได้ยิ้มเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องมีน้องด้วย มีน้องตลอดเลยมีน้องตลอด ใช่ ยิมโตแล้วไม่มีน้องแล้ว ในฝันพี่ถือกล้องวิ่งตามยิมอยู่เลยไม่ทักคืออะไร พี่เตยวิ่งไม่ทันหรือเปล่า อย่านอนเช้านะใช่ยิมไม่นอนเช้า อย่าดูซีรีส์เพลินใช่ยิมพยายามจะเตือนตัวเองว่า ไม่ได้อย่าดูซีรีส์เพลิน บ๊ายบายหน้าตึงเต็มที่แล้วใช่หน้าตึงแล้ว ปากก็ตึงด้วยอย่าลืม save ไลน์นะใช่ยิม save ไลน์ให้ก็ได้ save ไลน์ให้หนึ่งวันแล้วกัน ได้ยิมจะไปแล้วนะ ล้างหน้าก่อน ค่อยไป ไม่ได้ถ้าล้างหน้าคือเห็นรอยสิวตรงนี้เลยนะ สามเม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ด เพราะว่าก่อนมาร์กก่อนมาร์กหน้าตัวนี้ก็กดสิวก่อน แล้วก็มาร์กหน้าตัวนี้แล้วไปล้างหน้า แล้วก็ มาร์กหน้าอีกตัวหนึ่งแล้วก็นอน ตื่นตื่น ใช่ขอบตายิมดำหมดแล้ว ใช่ตอนแรก ตาจะปิดตั้งแต่สองทุ่มแล้วแต่ว่า พยายามไม่ให้ตัวเองหลับเพราะถ้าเกิดหลับตอนสองทุ่มก็จะตื่นมาอีกทีตอนห้าทุ่มพอตื่นห้าทุ่มปุ๊บ ก็จะไม่ได้นอนอีกก็เลยพยายามไม่ให้ตัวเองหลับ แต่ง่วงนะง่วงตั้งแต่ตอนสองทุ่มแล้วแต่ว่าไม่อยากหลับ ไม่เห็นหรอกมองข้ามรอยสิวใช่ ไม่ได้ไม่เห็นไม่ได้ ตึงมาแล้ว ก็ฝันดีนะฮะทุกคน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ภาวนาให้พรุ่งนี้เหลือหนึ่งคน เพราะวันนี้เหลือสิบเก้าคนก็อาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะฮะก็ดีดนิ้วปุ๊บฝันดีนะฮะทุกคนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็บ๊ายบาย ไปล้างหน้าฝันดีแล้วทุกคนนอนด้วยนะบ๊ายบาย ใจเจียนนะฮะโอเคเดี๋ยว save ไลน์ให้ฮะโอเคฮะบ๊ายบาย